สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ที่น่ารักทุกคน ก่อนอื่นนะคะ คุณครูต้องขอแนะนำตัวก่อนค่ะ คุณครูชื่อคุณครูตรีรัตน์คำบุญมีนะคะ หรือว่าคุณ Kru Yok ค่ะ สอนวิชาการงานอาชีพค่ะ เป็นคุณครูพิเศษสายชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 อยู่โรงเรียนบ้านคลองบัวเอี่ยมแสงโรจน์ค่ะ เด็กๆและผู้ปกครองนะคะ สามารถติดต่อคุณ Kru Yok ได้ 2 ช่องทางดังนี้ค่ะ ช่องทางที่ 1 นะคะ คือไลน์ส่วนตัวค่ะ เด็กๆและผู้ปกครองนะคะ สามารถนำโทรศัพท์ค่ะ สแกน QR code ที่อยู่ตรงหน้าจอนี้ได้เลยค่ะ ส่วนช่องทางที่ 2 นะคะ ก็คือเพจ Facebook ค่ะ ชื่อเพจว่าเรียนการงานอาชีพกับ Kru Yok ค่ะ ตลอดทั้งปีการศึกษานะคะ เราจะใช้หนังสือการงานเล่มนี้ค่ะ ใช้คู่กับสมุดเล่มบางหนึ่งเล่มนะคะ ในเทอมหนึ่งนะคะ เราจะเรียนทั้งหมด 3 หน่วยค่ะ หน่วยที่ 1 นะคะ คือหน่วยงานบ้าน หน่วยที่ 2 นะคะ คือเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย หน่วยสุดท้ายของเทอมนี้นะคะ คืองานเกษตรค่ะ คะแนนเก็บทั้งหมดนะคะ 40 คะแนนค่ะ คะแนนสอบอีก 10 คะแนนนะคะ รวมกันเป็น 50 คะแนนค่ะ หน่วยที่ 1 นะคะ ที่เราจะเรียนในสัปดาห์นี้นะคะ คืองานบ้านเรื่องกระบวนการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเอง ครอบครัวและส่วนรวมค่ะ การทำงานนะคะเป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งค่ะที่ทำแล้วมีประโยชน์ งานบางอย่างนะคะมีประโยชน์ต่อตนเอง งานบางอย่างมีประโยชน์ต่อครอบครัว งานบางอย่างนะคะมีประโยชน์ต่อส่วนรวมค่ะ การทำงานนะคะควรทำด้วยความเอาใจใส่ทำด้วยความเต็มใจและถูกต้องค่ะ เพื่อให้ผลงานนะคะที่ดีที่สุดและมีคุณภาพที่สุดค่ะ การทำงานนะคะจะมีผลงานที่ดีมีคุณภาพนะคะ ควรทำตามการวางแผนการทำงานนะคะ 3 ขั้นตอนต่อไปนี้ค่ะ 1 นะคะ การวางแผนการทำงาน 2 การทำงานตามแผนค่ะ 3 การประเมินผลการทำงานค่ะ การวางแผนการทำงานนะคะ คือเป็นการวางแผนล่วงหน้าค่ะ เพื่อที่เราจะกำหนดจุดมุ่งหมายของงานนะคะ ได้อย่างชัดเจนค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ เพื่อให้การทำงานนะคะสำเร็จไปตามเป้าหมายที่เราวางเอาไว้ค่ะ โดยในการทำงานวางแผนการทำงานนะคะ เราจะมีการประชุมก่อนค่ะ นัดสมาชิกในกลุ่มหรือว่าในบ้านเนี่ยแหละค่ะ มาประชุมกันเพื่อวางแผนการทำงานด้วยกันค่ะ ต่อไปนะคะ การทำงานตามแผนค่ะ คือการทำงานตามขั้นตอนที่เราวางเอาไว้นะคะ โดยจะต้องดำเนินการไปตามแผนขั้นตอนนะคะ แล้วเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะ แล้วก็บันทึกค่ะ เพื่อที่เรานะคะจะนำข้อมูลนะคะ มาใช้ในขั้นตอนถัดไปค่ะ การประเมินผลการทำงานนะคะ คือการประเมินผลการดำเนินงาน ว่าเป็นไปตามที่เราวางแผนไว้หรือไม่ค่ะ มีข้อดีข้อด้อยของการทำงานครั้งนี้อย่างไร รวมถึงนะคะเป็นการสรุปนะคะว่าการทำงานของเราสำเร็จหรือไม่ค่ะ กระบวนการทำงานนะคะ เพื่อช่วยเหลือนะคะ แบ่งเป็น 3 ส่วนดังนี้ค่ะ ส่วนที่ 1 ก็คือการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเองค่ะ ส่วนที่2นะคะคือการทำงานเพื่อช่วยเหลือครอบครัวค่ะ ส่วนสุดท้ายนะคะคือการทำงานเพื่อช่วยเหลือส่วนรวมค่ะ การทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเองนะคะ เช่น การจัดอุปกรณ์การเรียน การทำความสะอาดกระเป๋า การทำความสะอาดรองเท้านักเรียนค่ะ การทำงานเพื่อช่วยเหลือครอบครัวนะคะ เช่น การกวาดบ้าน การถูบ้าน การกรอกน้ำค่ะ การทำงานเพื่อช่วยเหลือส่วนรวมนะคะ มีดังนี้ค่ะ เช่น การทำความสะอาดห้องเรียน การเก็บขยะในที่สาธารณะ การเก็บกวาดลานวัดค่ะ สรุปนะคะก็คือกระบวนการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเอง ครอบครัวและส่วนรวมนะคะ ช่วยให้ทำงานได้ถูกต้องตามขั้นตอนทั้งหมดค่ะ และงานที่เราทำนะคะ ก็จะมีประสิทธิภาพ และผิดพลาดน้อยลงค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการบ้านของวิชาการงานอาชีพค่ะ คุณ Kru Yok นะคะจะให้เด็กๆนะคะ เปิดหนังสือหน้า 14 ค่ะ หัวข้อดังนี้นะคะ ให้เด็กๆนะคะสังเกตภาพแล้วระบายสีลงในวงกลมนะคะ มุมล่างซ้ายของภาพค่ะ โดยที่สีแดงนะคะจะเป็นการทำงานสำหรับช่วยเหลือตนเองค่ะ สีเขียวนะคะเป็นการทำงานสำหรับช่วยเหลือครอบครัวค่ะ ส่วนสีสุดท้ายนะคะคือสีเหลืองค่ะ เป็นการทำงานเพื่อช่วยเหลือส่วนรวมค่ะ หลังจากที่เด็กๆทำงานเสร็จแล้วนะคะ จะส่งการบ้าน Kru Yok ได้ 3 ช่องทางดังนี้ค่ะ ช่องทางที่ 1 นะคะ ในไลน์คุณครูประจำชั้นค่ะ ก็คือในไลน์ห้องที่เด็กๆอยู่ตอนนี้นั่นเองนะคะ ส่วนที่ 2 นะคะ ในไลน์คุณ Kru Yok ค่ะ หรือว่าไลน์ส่วนตัวของคุณ Kru Yok ค่ะ ส่วนสุดท้ายนะคะ หรือว่าข้อที่ 3 นะคะ ใน inbox นะคะ เพจ Facebook ของคุณ Kru Yok เองค่ะ หลังจากที่เด็กๆทำงานเสร็จแล้วนะคะ ให้ถ่ายรูปนะคะ บอกชื่อ บอกชั้น บอกเลขที่นะคะ เพื่อที่คุณ Kru Yok นะคะ จะได้ให้คะแนนถูกค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ หน่วยที่ 1 เรื่องงานบ้านนะคะ เรื่องกระบวนการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเอง ครอบครัวและส่วนรวมนะคะ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่เด็กๆดูคลิปของคุณ Kru Yok จบแล้ว อย่าลืมทำการบ้านส่งคุณ Kru Yok ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ